สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง รถสวยมือสอง by แพตตี้เพชรยนต์นะคะค่ะวันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ สาขา1ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะค่ะวันนี้แพตตี้มีรถนะคะ สวยๆอีกคันนะคะ มาให้ชมกันอีกนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Revo นะคะ 2.8G นะคะ คันนี้เป็น 4x4 นะคะ Diff Lock นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 600,000 นะคะ 39,000 บาทนะคะ สำหรับป้ายแดงนะคะ ราคาเขาเปิดตัวอยู่ที่ 909,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะนะคะ เดี๋ยวพดพาไปชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตาไฟนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็มา ด้วยไฟ LED Daytime นะคะ ในชุดกรอบโคมไฟเดียวกันนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ ของเขาจะได้เป็นเส้นโครเมียมรอบนอกนะคะ ด้านใน แต่งด้วยสีดำเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าได้เป็นโครเมียม นะคะ ส่วนโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota นะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ได้ไฟสปอตไลท์มาจากโรงงานเลยนะคะ แต่งขอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะ นะ แล้วก็ ตัวพลาสติกสีดำนะคะ มาดูในส่วนของตัวกันชนกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เนี่ยค่ะ เราไปชมในส่วนของยางและแม็กกันนะคะ บอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นแม็ก Android นะคะ ขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูสภาพกันเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ยางนะคะ ยางปีใหม่ๆนะคะสำหรับคันนี้ได้ยางปี 2021 แล้วนะคะ นะสำหรับลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ พร้อมใช้งานนะคะนะใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาใน ตัวกระจกมองข้างเป็น LED นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ สำหรับมือเปิดนะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ เดี๋ยวแพนให้ดูด้านข้างโดยรวมนะคะ บอกว่าสภาพเนี่ยค่ะสวยงามนะคะสำหรับใครที่มองหากระบะแคปนะคะนะตัวนี้เป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแครี่บอยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สติกเกอร์นะคะ 4x4 ในส่วนของด้านหลังมาชมไฟท้ายนะคะ ชุด โคมไฟท้ายนะคะเนี่ย จะได้เป็น ไฟ multi-reflector นะคะเป็นหลอดไส้นั่นเองนะคะ ในส่วนของ ตัว มือเปิดฝาท้ายนะคะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะมาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆนะคะสภาพ ไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่ที่ฝาท้ายเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมานะคะแล้วก็ในส่วนของตัว กันชนนะคะตัวนี้ได้เป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะ2จุดนะคะติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพอดพาไปชมในส่วน ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะมาค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะเรามาดูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ด้านข้างแผงประตูนะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะไม่มีริ้วรอยเนาะสภาพ 90% เลยค่ะแล้วก็ ตัวปรับกระจกนะคะตัวนี้จะได้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ปรับกระจกมองข้างนะคะออโต้นะคะ พับกระจกออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของพวงมาลัยกันต่อเลยค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะจะได้เป็น multifunction แล้วนะคะควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะหนังแท้จากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้นะคะเชื่อมต่อ ปรับนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ควบคุมนะคะระบบ speed เกียร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์กันนะคะสำหรับหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้นะคะเดิมๆแท้ๆนะจากโรงงานนะคะของเราไม่มีการกอไมล์นะคะไม่มีการ เปลี่ยนมานะคะ ถัดมาเรามาชมในส่วนของตัวคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะเขาจะติดกล้องติดนาฬิกานะคะมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ Toyota นะคะ มาดูเครื่องเล่นกันนะคะสำหรับเครื่องเล่นนะคะจะได้เป็นจอ Android นะคะ 8.5 นิ้วนะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะอัตโนมัตินะคะตัวนี้ จะได้เป็น AM FM นะคะ AUX USB นะคะเชื่อมต่อมือถือบลูทูธนะคะสำหรับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะเกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ให้ดูภาพรวมคอนโซลด้านหน้านะคะสภาพ รถ 90% เลยนะคะลูกค้าสำหรับใครได้ไปนะคะบอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ปุ่ม power mode eco mode นะคะเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเนี่ยค่ะสภาพสวยงามนะคะเบาะไม่มีขาดไม่มียุบนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ แคปด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับเบาะแคปด้านหลังจะได้เป็นหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะเนี่ยสภาพ 80% เลยนะคะ เบาะหลังนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับนะคะ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูในส่วนของ หลังคาข้างบนกันนะคะ สำหรับหลังคาข้างบนนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ รักษาได้ดีเลยนะคะ นะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าห้องเครื่องสวยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพอดพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาค่ะ ตามมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะ บอกเลยว่าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ รักษา สภาพห้องเครื่องได้สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูชัดๆเลยนะคะ รถทุกคันเราคัดสรรนะคะ เราคัดคุณภาพคัดเกรด A นะคะ มาไว้รอคุณลูกค้าแล้วสำหรับฝาเครื่องก็ยังไม่มีการเปิดเลยนะคะ ดูได้จาก รอยน็อตยังไม่มีการขยับนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ 2,755 ซีซีนะคะ 177 แรงม้านะคะ จะได้เป็น4 สูบนะคะ 16 วาล์ว VN Turbo Intercooler แล้วนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวคานนะคะมอก.นะคะ จากโรงงานแผ่นเพจจากโรงงานนะคะ เดิมๆนะคะ ในส่วนของคานให้ดูกันนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ ไม่มีการ ตัดต่อนะคะ สภาพ เดิมๆจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยน็อตไม่มีการขยับนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานมีให้เห็นนะคะน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ มาดูมาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มาชมในส่วนของฝากระโปรงกัน บอกได้เลยว่าฝากระโปรงก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะคะ น็อตนะคะ ทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ ดูจากที่ไหนว่าฝากระโปรงเดิมให้ดูตรงนี้นะคะ ลูกค้าของ Toyota เขาจะตีโลโก้ Toyota ที่ฝากระโปรงไว้เลยนะคะ ตีลงไปที่ตัวฝากระโปรงนะคะ รอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ เดิมๆมีให้เห็นนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นฝากระโปรงแท้นะคะ ทุกอย่างนะคะมาจากโรงงานหมดนะคะ นะมาชมในส่วนของแผ่นกันความร้อนเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดิมๆนะคะยังไม่มีการไขการแกะนะคะ พุกนะคะทุกตัวนะคะเดิมๆนะคะไม่มีรอยขยับเลยนะคะ นะสวยงามนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพ 90% น้องๆป้ายแดงเลยนะคะค่ะ เป็นไงบ้างคะพาชม เจ้า Toyota Revo 2.8 ตัว G 4x4 Diff Lock ปี 2017 แล้วนะคะ ย้ำอีกทีนะคะราคาเราขายอยู่ที่ 639,000 บาทนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะจองไว้ก่อนได้นะคะ กับแพตตี้นะคะติดต่อสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0971126820 0971126820 นะคะนะถ้าฟังไม่ทันนะคะนะเบอร์ขึ้นให้นะคะที่หน้าจอเลยนะคะค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ ไม่พลาดนะคะในการอัปเดตนะคะ รีวิวนะคะคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดไลค์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ